สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทีมงานขนส่งจาก วี เอ็น Service มาแล้วนะคะ วันนี้พี่ตู่เป็นพลขับค่ะ ขึ้นสินค้ากันเรียบร้อย รถแทรกเตอร์คูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เตรียมจะส่งที่อำเภอบ้านค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ คุณอาฉลองชัยและครอบครัวไว้วางใจโอนสั่งจองสินค้าเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะ และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันนี้เลย ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองสิงห์บุรีมากๆนะคะ ท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ